ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า แล้วก็หวังว่าการฟังวิทยุทุกๆวัน ในเรื่องการรำพึงเนี่ยก็จะมี อะไรบางอย่างที่จะช่วยพี่น้องในการดำรงชีวิตเป็นคริสตชน แม้บางวันอาจจะหนักหน่อยบางวันอาจจะไม่มีอะไรมากมายแต่ถ้าหากพวกเราเปิดใจที่จะรับฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้า เราก็จะสามารถ ได้รับการหล่อเลี้ยงชีวิต ด้วยอาหารฝ่ายจิตนะครับ วันนี้บทอ่านในวันนี้ก็พูดถึง คนที่เลี้ยงแกะ คือนายชุมพา ที่เลี้ยงแกะนั้นแทนที่จะสนใจใยดีในการที่จะดูว่าแกะของตนเองนั้น มีสุขภาพสมบูรณ์หรือเปล่าอ่อนแอหรือเปล่าหรือว่าป่วยหรือเปล่า หรือว่าบาดเจ็บที่ไหนบ้างหรือเปล่าเนี่ยถ้านายชุมพาที่ดี คือคนเลี้ยงแกะที่ดีเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องทั้งหมด เพราะสนใจใยดีและรับผิดชอบ อันนี้ก็อยากจะบอกกับพวกเราตั้งแต่สังฆราชพระสงฆ์นักบวชที่ดูแลประชากรของพระเป็นเจ้าในรูปแบบต่างๆในองค์กรต่างๆ จะต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะเสียสละ เพื่อแกะของตนเอง เวลาที่ ได้รับผิดชอบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะต้อง เริ่มต้น ทำความรู้จักกับแกะ แต่ละตัว ก็เหมือนกับบรรดาพระสงฆ์ที่ไปอยู่ตามวัด ก็มีการขอร้องจากสังฆราชให้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องสัตบุรุษทุกครอบครัว เพื่อจะได้ดูว่าครอบครัวนั้นอยู่ดีมีสุขหรือไม่ครอบครัวนั้นมีปัญหามีเรื่องอะไรที่จะเล่าให้ฟังหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆคุณพ่อเจ้าวัดองค์นั้นก็จะเป็นที่รู้จัก ของชาวบ้านชาวบ้านก็รู้จัก คุณพ่อคุณพ่อก็รู้จักชาวบ้าน แล้วก็จัดหาสิ่งที่ขาดแคลนอย่างเช่น บ้านนั้นมีคนป่วยคุณพ่อก็แวะเวียนเยี่ยม บ่อยๆแล้วก็ส่งศีลด้วย อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่พระสงฆ์จะต้องทำ ส่วนในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือสมาชิกอบตอบจหรือใครต่อใครที่ทางบ้านเมืองเขาจัดให้มีการปกครองเป็นรัฐลดหลั่นลงมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องมีก็คือความรักความเอ็นดูความเอาใจใส่ ความสนใจใยดี ในบุคคลที่เขาปกครอง นี่ต่างหากที่ทำให้ คนที่เป็นคริสตชนนั้นแตกต่างจากคนที่ไม่เป็น คนที่ไม่เป็นอาจจะเป็นคนที่ เอารัดเอาเปรียบคนอื่น หรือแม้แต่เป็นคริสตชนถ้าไม่ระมัดระวังก็เอารัดเอาเปรียบอย่างที่พระคัมภีร์พูดในวันนี้ว่า เขาไม่สนใจใยดีที่จะเลี้ยงแกะเลยกินน้ำนมของมันใช้ขนและใช้ขนแกะคุมกายฆ่าแกะมากิน ตัวอ้วนด้วยแต่ไม่ เลี้ยงฝูงแกะแกะที่อ่อนแอ ท่านก็ไม่ได้เสริมกำลัง แกะที่เจ็บป่วยท่านก็ไม่รักษา แกะที่บาดเจ็บ ท่านก็ไม่ได้พันแผลให้ และแกะที่พลัดหลง ท่านก็ไม่ได้ไปตามกลับมาแกะที่หายไปท่านก็ไม่ได้แสวงหานี่ก็คือการที่พระเป็นเจ้า บ่น ผ่านทางประกาศว่าในสังคมของเราทุกสมัยนะจะมีผู้เลี้ยงแกะที่ดีและผู้เลี้ยงแกะไม่ดีแล้วก็ดูเอาเองก็แล้วกันว่าผู้เลี้ยงแกะดีมีเยอะไหม เลี้ยงแกะไม่ดีมีเยอะไหมแล้วเราจะทำอย่างไร เป็นต้นคนที่รับผิดชอบนี่นะครับส่วนในพระวรสารวันนี้พูดถึง พระองค์ทรง เล่าคำอุปมาอย่างที่พี่น้องก็ได้ยินแล้วว่า พระเยซูเจ้าใช้คำอุปมามากที่สุดในชีวิตของพระองค์ พระองค์พูดถึงอาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับพ่อบ้านผู้หนึ่งซึ่งออกไปแต่เช้าตรู่เมื่อจ้างคนงานทำงานในสวนองุ่น แล้วก็ตกลงราคาประมาณ200 บาท จากนั้นอีก5เวลาที่ออกมาก็คือ หลังจากนั้น1ชั่วโมง1ชั่วโมง1ชั่วโมงและในที่สุดก็5 โมงเย็นนี่ก็ยัง ไปออกไปข้างนอกแล้วเจอคนที่ยืนไม่มีงานทำเนี่ย คนที่เป็นนายจ้างที่ใจดีนี่ก็บอกไปเถอะไปทำงานในสวนองุ่นฉันจะให้200 บาทโอ้เข้ามาแล้วทำงานใหญ่เลย จนในที่สุดเวลาที่จะรับเงินนั้นทุกคนก็ ดีใจที่มีคำสัญญาว่าจะได้200แต่ เมื่อเจ้าของที่ดินนั้นเรียกคนที่มาทำงานแค่1ชั่วโมงให้200คนอื่นก็เริ่มสงสัยแล้วว่า นายเนี่ยไม่ยุติธรรม พระเยซูเจ้าจึงเลยเล่าเรื่องนี้เพื่อจะได้บอกว่า คนที่เป็นคริสตชน ตั้งแต่แรกๆคริสตังนอนก็ดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทำงานมากมายกับคนที่กลับใจใหม่ๆเนี่ย เวลาที่ตายไปแล้วทำไมคนกลับใจใหม่ๆได้ไปขึ้นสวรรค์เหมือนเขา ความอิจฉาก็มีขึ้นมาแล้ว แต่อย่าลืมว่าตราบใดที่เราอยู่กับพระเป็นเจ้าตลอดเวลานั้นเราได้รับพระพรมากมายเหลือเกิน และคนที่มาใหม่ๆเนี่ยเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของเขาอย่างดีและพระเป็นเจ้าก็ประทานรางวัลให้คือสวรรค์ เราจะไม่ต้องอิจฉาเขา ว่าเขาเป็นคริสตังช้าแต่เขาไปสวรรค์ได้เพราะบางทีเขาอาจจะเข้มข้นกว่าเรา อย่างที่เห็นหลายหมู่บ้านที่บอกว่าเป็นคริสตังยืนเนี่ยกลับเป็นผู้นำ ในกลุ่ม BEC เป็นผู้นำในการมาวัดมาวาเป็นครูคำสอนซะอีก ก็ขอให้พวกเราเสริมสร้างกลุ่มของเราให้เข้มแข็งนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์